สาเหตุของการเกิดสึนามิ การเกิดคลื่นสึนามิอาจเกี่ยวข้องกับน้ำขึ้นน้ำลงที่ผิดปกติในท้องทะเล ซึ่งมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของจุดดับบนดวงอาทิตย์ หรือจากการวางตัวของดาวเคราะห์ต่างๆที่สัมพันธ์กับตำแหน่งของโลก ดังนั้นจึงเรียกคลื่นน้ำขึ้นน้ำลง ปัจจุบันเราทราบว่าคลื่นสึนามิไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขึ้นของน้ำทะเล แต่เกิดจากการเคลื่อนไหวสะเทือนของเปลือกโลกอย่างรุนแรงใต้พื้นท้องทะเลและมหาสมุทรซึ่งปลดปล่อยพลังมหาศาลออกมาทำให้มวลน้ำในมหาสมุทรเกิดการเคลื่อนไหวกลายเป็นคลื่นขนาดใหญ่แผ่กระจายเป็นวงกว้างออกไปบริเวณที่เป็นจุดศูนย์กลางของแผ่นดิน และเนื่องจากคลื่นชนิดนี้ไม่ได้เกิดจากการขึ้นลงของน้ำทะเล
ผลกระทบที่เกิดจากสึนามิด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ทำให้เปลือกโลกขยับ ค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์คลาดเคลื่อนไป สอง ส่งผลกระทบสภาพพื้นที่ชายฝั่งทะเลเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สาม ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เช่น สัตว์น้ำบางประเภทเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ผลกระทบที่เกิดจากสึนามิด้านสังคม หนึ่ง สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เช่น บ้านเรือนเสียหาย ระบบสาธารณูปโภคถูกทำลาย สอง กระทบต่อการประกอบอาชีพของประชาชน เช่น การทำประมง การค้าขายบริเวณชายหาด ธุรกิจที่พักริมทะเล สาม ส่งผลกระทบต่อธุรกิจท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง
การเฝ้าระวังและการเตือนภัยสึนามิ เตือนภัยสำหรับสึนามิใหญ่แสดงแผ่นดินไหวขนาดมหึมาและใหญ่ ผู้ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลหรือริมแม่น้ำโปรดอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัย เช่น ที่สูง หรืออาคารทันที สึนามิจะเข้าโจมตีซ้ำโปรดอย่าออกห่างสถานที่ปลอดภัย จนกว่าจะยกเลิกสัญญาณเตือนภัย อย่าคิดว่าที่นี่ปลอดภัย ให้พยายามไปยังที่สูง เตือนภัยสำหรับสึนามิใหญ่และไม่มีการแสดงแผ่นดินไหว ผู้ที่อยู่ในทะเลโปรดรีบขึ้นมาและออกห่างจากชายฝั่งทันที สภาพกระแสน้ำแรงยังคงมีอยู่ต่อเนื่อง โปรดอย่าลงทะเลหรือเข้าใกล้ชายฝั่ง จนกว่าจะยกเลิกเฝ้าระวังสึนามิ
วิธีปฏิบัติตัวระหว่างเกิดสึนามิ หนึ่ง หากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นขณะอยู่ในพื้นที่ประสบภัยสึนามิ ควรหมอบกับพื้น สอง คอยฟังประกาศต่างๆจากทางการและสังเกตสัญญาณเตือนภัยจากธรรมชาติตลอดเวลา สาม ไม่ควรอพยพไปไกลเกินความจำเป็น สี่ อยู่ในพื้นที่ปลอดปลอดภัยจนกว่าทางการจะประกาศว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้ว วิธีปฏิบัติตัวหลังเกิดสึนามิ หนึ่ง หลีกเลี่ยงบริเวณที่ได้รับความเสียหายรุนแรง น้ำท่วมหรือมีสายไฟขาด สอง รอฟังประกาศเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์และศึกษาวิธีไปศูนย์ผู้อพยพหรือศูนย์พักพิงต่างๆ สาม ต่อครอบครัวหรือผู้ใกล้ชิดด้วยการส่งข้อความ แทนการโทร เนื่องจากในขณะนั้นสัญญาณโทรศัพท์อาจจะขัดข้องอยู่หรือยังไม่มีการกู้คืน
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสึนามิ สึนามิคือคลื่นขนาดมหึมาที่มีพลังทำลายล้างสูง สาเหตุการเกิดคลื่นชนิดนี้มักมาจากแผ่นดินไหวใต้พื้นมหาสมุทรและสึนามิอย่างรุนแรง พอที่ทำลายชุมชนทั้งชุมชนและ พัดซากหมู่บ้านทั้งหมด ลงสู่ท้องทะเลได้